คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ สำหรับเลขธูปก็เข้านะครับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับแอดมินจุดได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหก หกศูนย์หนึ่งนะครับครับขอโทษครับไปหกศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์หกนะครับก็ตัดคู่ได้อยู่นะครับศูนย์หกหกศูนย์พี่น้องก็ได้มีความโชคดีกันหลายท่านเลยนะครับสำหรับงวดนี้แอดมินก็จุดให้แล้วนะครับผมตามนั้นเลยนะครับ เลขธูปหลวงพ่อรวยนะครับจุดให้แล้วเลขธูปยังไม่หักเลยนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับผมสำหรับเลขธูปของปู่นะครับจุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องได้มีความโชคดีนะครับถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับ อ่าสำหรับเลขธูปเนาะความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ยี่สิบนะครับ อ่ายี่สิบธันวา สองห้าหกสี่นะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับก็แก้แค้นในงวดวันที่สิบเจ็ดได้สำเร็จนะครับ เลขเด่นนะครับสองตัวแอดมินให้ไปศูนย์กับสองนะครับมาทั้งคู่เลยนะครับสำหรับศูนย์ก็มาศูนย์หกนะครับสำหรับสองก็มาสองหกนะครับสายวิ่งสายรูดบอกก็เลยว่า ยิ้มเลยนะครับรูดสองก็จะเจอ หกสองรูดหกรูดศูนย์ก็จะเจอศูนย์หกมาทั้งคู่มาแพ็คคู่เลยนะครับเลขสามตัวแอดมินให้สองศูนย์ห้านะครับแต้มเดียว นะครับถ้าออกสองศูนย์ห้าคือเข้าสามตัวเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่มีความโชคดีด้วยนะครับเลขที่ออกนะครับเก้าหนึ่งหก สองศูนย์หกนะครับเก้าหนึ่งหกสองศูนย์หกนะครับฝั่งลาวจะเอาเก้าหนึ่งเป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับไทยจะเอาศูนย์หกนะครับอ่า เป็นเวฟเนาะ ศูนย์หกหกศูนย์หรือว่าหกสองสองหกนะครับสำหรับลาวทางสปปลาวจะเอาอ่าเก้าหนึ่งนะครับตามนี้เนาะอ่าก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับที่มีความโชคดีสำหรับสูตรของเรานะครับก็เข้ามาแล้วเดือนนี้นะครับผม เดินทางมาถึงงวดที่เก้าเข้าเจ็ดพลาดสองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเข้าเจ็ดงวดพลาดสองงวดนะ ก็น่าจะมีประมาณเต็มที่ก็น่าจะสิบสี่ครั้งนะครับผมต่อเดือนนะถ้าอย่างไม่ก็จะมันสิบสาม โอเคนะครับเอ็มนี้ก็ทำไปตามสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับสูตรมังกรทองใช้ได้หวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะยี่สิบแล้วตอนนี้ก็จะสี่สิบนะครับกลับขอโทษขอไปตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอนะครับมาออกอากาศนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับใช้ได้เฉพาะหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเป็นเลขกำลังวันนะครับสำหรับฮานอยแล้วก็หุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยเนาะอ่าโอเคนะครับก็จะทำไปตามสูตรสำหรับงวดที่แล้วและ เอฟ ซี พี่น้องได้เข้านะครับผมในตารางเลยนะครับ เข้าสองหกก็เข้านะครับสำหรับชุดตารางสองศูนย์แอดมินก็เจาะให้อยู่นะครับ สำหรับไทยก็แม่นนะครับผมล่าสุดในงวดที่สิบหกนะครับผมสามห้าห้าสามมานะครับสอง สามสองห้ามาสามตัวเลยนะครับสำหรับลาวก็มานะครับสองหกหกสองนะครับก็โอเคนะครับก็แม่นหลายงวดนะครับสำหรับแนวทางสูตรนะครับแอดมินก็ได้คัดสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในตารางนะครับงวดที่แล้วเข้าโต๊ดนะครับสามารถจับคู่ได้เลยถ้าชื่นชอบนะครับสูตรเจาะสองตัวงวดนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ก็จะมี เด่นๆนะครับผมเนาะสองคู่ก็จะเจาะอยู่นะครับเด่นๆให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชม ก็เรียบร้อยแล้วก็สำหรับสูตรเจาะนะครับก็มารับชมกันเลยนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่ในตารางนะครับสอง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้าเป็นไรเนาะพูดผิดบ่อยนะครับไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs> กราบขอโทษขออภัยที่พี่น้องนะครับพูดตกตกขัดขัดในชักบ่อยเหลือเกินนะอ่าไม่รู้จะรีบไปไหนแอดมินก็ ก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะของตัวมาดูตัวเด่นเลยนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะเจาะออกมาแล้วนะครับผมพี่น้องเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับเด่นๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับประกบคู่เรียบร้อยเลยตัวเด่นนะครับก็จะมีสามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยให้สองคู่นะครับก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง เก้า ตัวเด่นก็จะเป็นนะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง อ่าหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับ สำหรับหนึ่ง เก้าก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับเจาะได้แค่สามคู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับตัวที่สองก็คือศูนย์นะครับ สูตรเจาะออกได้ศูนย์นะครับ อ่าก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ก็จะมีสำหรับคนคนงบมากก็สามคนงบน้อยก็สองนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด นะครับก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับศูนย์เก้าก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับก็ตามนี้เลยงวดที่แล้วสายวิ่งสายรูดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ โอเคนะครับเลขในตารางหกตัวแอดมินก็จะไม่ให้ลองนะครับบางทีก็เข้าชุดรองนะครับก็มาดูชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะมีอยู่ที่ห้านะครับ รองห้านะครับถ้าไม่ชอบหนึ่งกับ ศูนย์ก็จะมีห้านะครับก็จะมีศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า ห้าก็จะมีหก ห้า ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้านะครับอันนี้คือชุดรองนะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบห้านะครับบางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับงวดที่แล้วมาสองตัวก็คือศูนย์กับสองนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสูตรเจาะสองตัวถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัว ที่แอดมินวงกลมไว้ให้ก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับสำหรับเลขในตารางสูตรนะครับเป็นสูตรจากทางช่องงวดที่แล้วเข้าโต๊ดนะครับ อ่ะก็มาดูชุดสามตัวก็เจาะออกมาแล้วนะครับผมเด่นๆนะครับชุดสามตัวก็จะเจาะให้สามคู่นะครับประกบคู่ออกมาได้แล้วก็จะมีห้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดสามตัวนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะเจาะเด่นๆสามคู่นะครับก็จะมี หก ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสี่ตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะมีอยู่ที่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่นะครับ วันพุธนะครับที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากได้สูตรเม็ดเดียวหรืออยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งบนอยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งล่างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ